เปิ้ลจะพาทุกคนมารู้จักน้องจิงจูฉ่ายกันค่ะ น้องจิงจูฉ่ายคือผักในตระกูล mugwort ค่ะ น้องจิงจูฉ่ายเป็นผักที่ได้รับความนิยมในการบริโภคมายาวนานแล้วนะคะ ในแถบเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่น เกาหลี และเป็นผักที่หลากหลายประเทศเนี่ยกล่าวขานกันว่าเป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย และยังช่วยฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ความพิเศษของจิงจูฉ่ายนะคะ ถ้าเราเอาใบจิงจูฉ่ายมาแล้วมาขยี้ขยี้เนี่ย เราจะได้กลิ่นหอมของกลิ่นน้ำมันหอมระเหย ซึ่งเขามีน้ำมัน limonene อยู่ในตัวเขาอยู่แล้ว ซึ่งน้ำมัน limonene เนี่ยพบได้อยู่ในเลมอน ดังนั้นนะคะ เวลาเราดื่มเนี่ยกลิ่นที่มันขึ้นมาที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นกลิ่นอะไรเนี่ยแหละค่ะ เป็นกลิ่นของน้ำมันหอมระเหยของตัวจิงจูฉ่ายเลยนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าจิงจูฉ่ายมีประโยชน์อะไรบ้าง จิงจูฉ่ายมี phytonutrient ที่มีคลอโรฟิลล์มีสารสำคัญอย่างสาร phenolic lutein quercetin ที่มีฤทธิ์ anti-inflammatory มีฤทธิ์ในการซ่อมแซมส่วนที่อักเสบในร่างกาย anti-aging ช่วยให้อายุยืนมากยิ่งขึ้น และ antioxidant ช่วยลดสารอนุมูลอิสระในร่างกาย